สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทีมนักสำรวจแห่งสมาคมการศึกษาเพื่อสิ่งแวดล้อม บาเดนเวิร์ทเทมเบิร์ก หรือ GUB การศึกษาปฐมวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นเรื่องที่บางครั้งดูเหมือนจะเป็นทฤษฎีและจับต้องไม่ได้ เราได้นำเสนอมันในทางปฏิบัติที่น่าดึงดูดให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม ในช่วงกิจกรรมวิทยาศาสตร์นักสำรวจที่โรงเรียนอนุบาล ปกติแล้วจะทำกิจกรรมกันที่นั่นเลย แต่ตอนนี้เรามาพบคุณทางดิจิทัล ในวิดีโอของเราเราจะแสดงวิธีการทดลองวิทยาศาสตร์แบบง่ายๆ ทีละขั้นตอน แล้วเราต้องการให้ผู้ปกครองรวมถึงครูและบุคลากรการศึกษาในโรงเรียนประถม ได้รับการสนับสนุนและข้อเสนอแนะว่าจะสอนเรื่องอะไรและสอนอย่างไรให้กับเด็กๆ อายุไม่ใช่ข้อจำกัดในการทำการทดลองกับเราค่ะ ในการทดลองของเรานั้นส่วนใหญ่จะใช้อุปกรณ์ทั่วไปที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ที่คุณสามารถหามาได้ง่ายๆ แต่ในบางทีเราก็ใช้อุปกรณ์อื่นบ้าง ที่เราคิดว่าน่าจะมีติดไว้ ซึ่งเราก็ได้สาธิตวิธีใช้ให้ดูด้วยค่ะ เราได้โพสต์วิดีโอกิจกรรมน่าสนใจต่างๆ มากมาย ครอบคลุมหลายหัวข้อ และเราโพสต์ตอนใหม่ทุกๆวันศุกร์ หากคุณมีคำถามหรือข้อเสนอแนะเรายินดีรับฟังค่ะ คุณสามารถติดต่อเราได้ทางอีเมล หรือทาง YouTube ฉันหวังว่าฉันได้กระตุ้นความสงสัยในตัวคุณได้บ้างนะคะ ลองดูรายการต่างๆในช่องนักสำรวจของเรา และขอให้สนุกกับการสำรวจค่ะ